สวัสดีจ้าอีสานกินแซ่บมาแล้วจ้าสวัสดีวันเสาร์นะจ้าพี่น้องจ้าวันหยุด สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะจ้ามีความสุขกับทุกๆวันนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แมวสิพามากินไส้กรอกวุ้นเส้นนะจ้าไส้กรอกวุ้นเส้นอีสานบ้านเฮานะจ้ามื้อนี้ก็สิมี ไอ้ผักแก้มก็สิมีอั่น สลัดเนาะจ้าก็สิมีกะหล่ำกะหล่ำหัวแหลมของฝรั่งก็สิมีหอมแดงพริกนิดหน่อยเนาะจ้าพี่น้องจ้าห่าน อยากกัดอยากแก้มเนาะจ้าพี่น้องจ้ามามามากินนำกันเนาะจ้ามื้อนี้บ่เว้าหลายคือเก่าเนาะจ้ามากินโลดเนาะจ้า จ้าเว้าหลายสิบ่ได้กินเลยจ้า ไส้กรอกวุ้นเส้น มีผู้หนึ่งกินอยู่ข้างๆมากินนำกันเด้อจ้า อืม อร่อยไหม
อือ
ลูกสาวกินอยู่ข้างๆ อืม มันจะแนวตก หอม
มีอะไรด้วยกัน เค็ม
อืม สุดยอด
ขอใช้ ขอใช้มือได้ไหม
อืม หอม มันมีแต่ขิงดองนะจ๊ะ อืม ครับครับ
นี่
ทุกหน่วย อืม ครับของบ้านเฮา
อือหือ
กินกินตอนไหนก็อร่อยเนาะ
อือหือ
ลูกสาวก็กินนำ พยายามหัดให้ลูก กินอาหารบ้านเฮานำได้ เวลาเฮาเฮ็ดแนวแซ่บๆเฮาก็อยากให้เขากินนำเนาะพี่น้อง อืม อืม หัวหอม อืม ขึ้นดัง ชอบกับวาซาบิ หัวหอม อืม มือเปื้อน
กินให้หมดปาก
อืม อืมพากินในครัวพี่น้อง ไม่ได้ไปกินข้างบน อืมเปลี่ยนบรรยากาศ
มามี ตอนนี้มามีเปลี่ยนจากเป็นจากข้างล่าง
อืมเปลี่ยนฉากเป็นข้างล่างมั่งเนาะ
อือหือ เพราะทำทุกทีทุก ทุกวันข้างบนแล้ว
อืม
มามีก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็นข้างล่างบ้าง
ใช่ ผู้กำกับหน่อย <laughs> อืม ว่าจะ เฮ็ดหยัง หนูมีส่วนร่วม อยากกินอยากเฮ็ด ถ้าบ่ให้เฮ็ดนำก็งอแงพี่น้อง เพราะว่านางต้องมีส่วนร่วมซุแนว <laughs> ใช่ไหม
อือฮึ
อืม ครับ
ไม่หนูไม่ ไม่เห็นหน้าวันนี้เพราะว่าฟันโยก
อืม
หนูไม่ให้เห็นหน้าฟันแต่ วันนี้ว่าฟันมัน ฟันหนูโยก ใช่ไหม
อืม อยากคุย อยากคุยก็อยากคุย นางก็กินอยู่ข้างๆ ตะกี้นางคือบ่กินเด้ เดี๋ยวนี้นางเริ่มกินนำ เริ่มหัด กินได้น้อยได้หลายก็ดี ดีกว่าบ่กินบ่หัดกิน อืมแซ่บนัว เอาบักเผ็ดจักหน่อยก่อน โพดโพ อิ่มแล้วลงเวทีได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอนะจ๊ะกับเมนูไส้กรอกวุ้นเส้นนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆนะจ๊ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจังพอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ